Cable car นี้คือ cable car ที่ยาวที่สุดในโลกนะคะ ตอนนี้เวียนหัวมากด้วยโอ้ เรามาที่นี่ก็คือดูฉ่ำทุกคนคะตอนนี้เช้าแล้วเดี๋ยวจะพาไปห้องอาหาร breakfast กันนะคะ ซึ่ง breakfast เขาเนี่ยจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วต้องออกจากตึกนี้แล้วก็เดินข้ามไปไปค่ะ เดี๋ยววิธีการนะคะ เราเอาบัตรคีย์การ์ดโรงแรมเราเนี่ยแหละ ต้องไปแตะบัตรอันนี้ เออทุกคน อลังการปะล่ะเวียดนามไม่ธรรมดานะคะณจุดนี้ ไปค่ะ ห้องอาหารจะอยู่ฝั่งขวามือ ก่อนมาไม่คาดหวังเท่าไหร่เลยนะ กับการมา Phu Quoc เพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นเมืองท่องเที่ยวเมืองใหม่ที่เขาว่าสร้างทุกอย่างใหม่ขึ้นมา แต่พอในความเป็นจริงแล้วว่าเขาสร้างทุกอย่างแบบ อลังการเวอร์อะแล้วเข้า breakfast ตรงไหนอะคะ ตรงนี้เหรอ <laughs> ก็คือจะมีเจ้าหน้าที่แนะนำเราห้องมันจะเป็นแบบยาวๆ ที่เขาให้เราหยิบมาก่อนเนี่ย เพราะว่าห้องมันจะเดินยาวแล้วก็แต่ละห้องมันจะเป็นอาหารคนละแบบนะคะ ไม่งั้นเราจะเดินไกล เขามาส่งถึงที่อ่ะ โอเค
Have your room number, please?
55162
5162.
เอ๊ะหรือ 64 เอ๊ะ I think 64 ขอบคุณค่ะ thank you เดี๋ยวเราไปค่อยไป enjoy กัน ทุกคนคะ ว่าวังเนี่ยนะ ชอบชอบความยิ่งใหญ่อะไรของเขาดีอะ แล้วก็ อาหารเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวขอไปเล็งก่อนว่าจะทานอะไรดี ชอบในความที่เขาแบบพาเราเดินในทุกๆ station เดี๋ยวเราขอไปเริ่มกันที่ผักและผลไม้ ผลไม้เขามีเยอะมากเลย มีฝรั่งแก้วมังกรมะม่วงส้มมะพร้าวส้มโอ ไม่มีมะพร้าว มีแตงโมสับปะรด มีชมพู่ด้วยอ่ะ มีลูกแพรเขามี station พิซซ่าด้วยนะคะ อันนี้เป็นเบคอนพิซซ่านะ แล้วก็มีเป็น sausage พิซซ่านะคะ โอ้ยเชฟไม่ยืนทำให้กินเลยตรงนี้สดๆร้อนๆทุกอย่างก็คือ ตรงนี้เหมือนจะเป็น station เขาเรียกว่าอะไรนะคะ อันเนี้ยทุกคนไม่รู้ชื่ออะเนี่ยนะคะเขาก็จะมีเนื้อสัตว์ที่แบบให้เราสามารถตักเติมใส่เข้าไปในนี้ได้ ที่คีบจุ่มจิ๋มมากเลยค่ะ หมูยอหมูยอ ยอก็ต้องมา ทุกคนจะบอกว่าของโปรดเลยนะพาเทะเนี่ย ช่วย อันนี้คือ station เฝอนะคะ เราสั่งกันไปแล้วเฝอเนื้อ โอ้ thank you เดี๋ยวยังไงลูกเกดขอไปลองทานอาหารเขาก่อนนะคะ เราก็จะมาแจ้งโปรแกรมวันนี้ เราก็ชิลๆอยู่แถวโรงแรม แล้วก็จะข้ามไปสวนสนุกเกาะซันเวิลด์กันค่ะ ไป ตรงเนี้ยในทั้งหมดตรงนี้ที่เราอยู่นะคะ เขาจะเรียกว่า Sunset Town นะ คือจริงๆถ้าจะเป็นเมืองใหม่ทั้งหมดที่เขาอะสร้างขึ้นมา แล้วก็ยังมีแบบยังคงสร้างอยู่นะคะ มันเหมือนไม่ได้มีการใช้สอยทั้งหมดหรอกแต่ว่า เน้นสวยอะ ไม่เน้นฟังก์ชัน อันนี้นะคะคือบันไดที่แบบเป็นไฮไลท์ที่เขาชอบมาถ่ายกันนะ feel เหมือนอยู่แบบ Amalfi Coast โพสตาติโนโพซาติโนโพติซาโนชื่ออะไรนะลืมค่ะ feel แบบ Amalfi Coast เนอะที่มันเป็นกระเบื้องแบบนี้ เราเข้ามาตรง station ที่จะขึ้น cable car แล้วนะคะ ค่าขึ้น cable car นี้จะอยู่ประมาณ 650 ดอง ก็ประมาณ 300 บาทเหรอ เออ650 ดอง เดี๋ยวเขาไปแปลเลขให้อีกทีนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดรวม lunch บุฟเฟ่อาหารด้วยก็จะอยู่ที่ประมาณ 950 ดองนะคะ อันนี้พอข้ามไปถึงแล้วเราก็คือรวมค่าเข้าสวนสนุกเรียบร้อยคือตอนนี้เดี๋ยวเราจะข้ามไปสวนสนุก Sun World กันนะคะ มันมีทั้งสวนน้ำแล้วก็สวนสนุกอยู่ในที่เดียวกัน อ๋อ ทุกคน ตอนนี้ก็คือเข้าใจแล้วคือที่เขาบอกแล้วว่าอ๋อ650 500อะไรอย่างเงี้ยมันคือหลักเป็นแสนนะ650ก็คือ650,000ดองนะคะเป็นค่าเคเบิลก็คือรวมค่าของเล่นทุกอย่างในนั้นแล้วเรียบร้อย เราไปอันหน้าแล้วกัน มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปกันข้ามไป Sun World จะเป็นสวนน้ำแล้วก็เป็นสวนสนุกในที่เดียวกันนะคะ ไปค่ะ โอเค ตอนนี้เรามาอยู่กันบน cable car นะคะ ของ Sun World ที่จะข้ามไปสวนสนุก ซึ่ง cable car นี้คือ cable car ที่ยาวที่สุดในโลกนะคะ 8 กิโลเมตร เราจะเหมือนมีข้ามเกาะไปเป็นแบบจุดๆ นิดนึง หลาย stop 8 กิโลเมตรนะคะ โอเคค่ะ เราก็ถึงเกาะแล้วนะคะฮอนทมไรฮอนทมนะคะ เดี๋ยวจะมีสวนสนุก เดี๋ยวเราไปดูกัน กว่าจะมาถึงตรงนี้ก็ประมาณ 20 นาทีนะคะ ก็ cable car น่าไม่ค่อยน่ากลัวมาก แต่ก็น่ากลัวนิดหน่อยเพราะมันสูงมาก เรามาถึงกันแล้วค่ะ ที่เกาะฮอนซม Xin chào กระเช้าเขาทำดีมากอ่ะ มันใหญ่มาก แล้วมันก็ค่อนข้าง smooth นะคะ แต่เมื่อกี้จังหวะลงแบบสุดท้ายก็คือจากที่มันสูงมันก็ฟึบลงมาอย่างนี้เลย ไปค่ะ เกาะเขานี่เขียวชอุ่มมากเลยนะคะ จากที่เรามองจากด้านบน แล้วก็มีขนมอะไรขาย มีไอศครีมใดๆ มีปลาบ่อปลาคาร์ฟนะคะ อ๋อ ไหนแม่คะ อาหารปลาค่ะ ชิวไปเลยลูก โอเค สรุปเดี๋ยวเราจะเข้าไปใน Aquatopia ก่อนนะคะ
For your safety, please maintain safe alongside.
ตรงนี้นะคะคือตรงที่เขาบอกว่าเป็น Santo Park ที่เขากำลังแบบว่านี่นะเพิ่งทำนะคะ ถ้าหันมาฝั่งนี้ก็คือการประมงพื้นบ้านสักประมาณต้นปีหน้านะคะ ที่นี่ก็จะเปิดให้บริการอย่างสมบูรณ์แบบ ทุกคนก็สามารถมา enjoy ความเป็นซันโตรินีที่กรีซได้ เพียงแค่เวียดนามเท่านั้นก็จะว่าไปนะคะ เมื่อวานเนี้ยตอนที่เราดูโชว์ไฟเสร็จเมื่อวานแบตหมดก่อนลูกเกดก็เลยยังไม่ได้สรุปอะไรให้ฟังเนอะแต่จะบอกว่าเขาว่าเหมือนฉายเป็นเลเซอร์ใช่ไหมคะ ลงบนม่านน้ำเขา และนั่นคือเป็นแบบ the biggest water screen เป็นม่านน้ำที่เป็นสกรีนที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะ แล้วเขาก็สร้างให้มันเป็นแนวแบบ futuristic คือมันสวยมากอะทุกๆอย่างตรงนั้น แล้วก็จะมีพลุโชว์แบบนี้ทุกวันนะคะ แล้วโรงแรมที่ลูกเกดอยู่ก็คือลาเฟสตาเนี่ย ก็จะเป็นโรงแรมเดียวที่แบบอยู่ตรงกลางสะพานตรงนั้นพอดีแล้วสามารถมองเห็นพลุได้จากห้องทุกวัน ค่าครองชีพค่าใช้จ่ายทุกอย่างอะถูกกว่าบ้านเราเยอะเหมือนกันเราก็คือแบบเหมือนตอนนี้เขาพยายามสร้างที่ท่องเที่ยวใหม่ๆขึ้นมา เราแอบ Amazing มากเลยนะ คือไม่คิดว่าเวียดนามจะแบบขนาดนี้คือไปมาแล้วหลายเมือง แต่ Phu Quoc เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่า Amazing มาก แล้วอยากมาอีกนะคะ หลาย ๆ ครั้งเลยอ่ะ มันแบบมีอะไรให้เที่ยวอีกเยอะ ก็ Santo Park ก็อยู่ริมทะเลสวย ๆ แบบนี้เลยนะคะ วิวดีมาก อีกหน่อยที่นี่จะมีโรงแรมด้วยนะคะ สามารถมาเที่ยวชมได้เลย ไม่ต้องไปไกลถึงกรีซเก๋มากแล้วทะเลก็สวย ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินทัวร์กันใน Sun World เนี่ยสักนิดสักหน่อย เดี๋ยวมันจะมีเหมือนเครื่องเล่นที่มันเป็นเสาๆแล้วก็ขึ้นไปหมุนๆ แล้วก็ชมวิว เดี๋ยวเราไปอันนั้นกันนะคะ แต่ตอนนี้แดดร้อนที่สุดในโลกร้อนมาก อ๋อ นี่เราถึงแล้วนะคะ ในส่วนของโซนที่เป็นเสา โอ้โห โอ้ my god หวังว่ามันจะไม่ได้แบบขึ้นไปแล้วฟุบลงมาอย่างนี้ นี่นะคะ Eagle Eye เป็นจุดชมวิวของเขา มันจะเป็นเหมือนแบบเรือ pirate นิดหน่อย สำหรับใครที่มาเที่ยวที่นี่แล้วนอนโรงแรมในเครือ Sun Group นะคะ ก็คือได้ส่วนลดนะสำหรับในการ เข้าที่นี่ ได้ส่วนลดค่าตั๋ว แล้วก็โชว์เมื่อวานที่เราไปดูโชว์ fireworks นะคะ โชว์อะไรนะพลุไฟดูฟรีนะคะสำหรับใครที่นอนที่ Sun World มันเป็นแพ็กเกจ อย่างโรงแรมที่เรานอน La Festa นี่ก็ในเครือของ Sun World Group Xin chào อ๋อติดใจโอเค อ๋อ เป็นแบบนี้ ขึ้นแล้วค่ะ ชมวิว โอ้โห ก็คือเป็น อุ้ยตรงนู้นคือเมืองที่เราไปดูมานะคะ เห็นไหมอ่ะเนี่ยซันโตรินี เราจะได้เห็นวิว สวนน้ำทั้งหมด นะคะ ทุกคนรู้สึกไหมว่ามันหมุนหมุน จะบอกว่ามีความ เวียนหมุนหมุนเร็วไปหน่อย แต่ว่าไม่น่ากลัวนะคะทุกคนไม่ได้รู้สึกถึงความสูงเท่าไหร่แต่ว่า มันมีความน่ากลัว แต่ว่าไม่น่ากลัวนะคะทุกคนมันมีความน่ากลัว อ๋อ sit down เขาให้นั่งค่ะ ตอนนี้เวียนหัวมากด้วย อาจจะต้อง ดมยาสักหน่อย โอเค เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราไปโซนสไลเดอร์กัน พาทุกคนไปดูนะคะว่ามีสไลเดอร์อะไรบ้าง เขามีเหมือนเป็นคลื่นแบบว่าคลื่นเทียมที่ให้ทุกคนแบบว่าเล่นเซิร์ฟได้ แล้วก็มีแบบว่าเป็นสระยาวๆวนๆนะคะ แล้วก็มีสไลเดอร์ที่สูงที่สุดของเขาเดี๋ยวเราไปดูกันเป็นตัวอย่างนะ วันนี้ไม่ได้เล่นให้ดูนะคะ สไลเดอร์นี้ก็คือชันมากทุกคนเห็นอันครีมๆป่ะคือตั้งลงมาฟึบ แล้วก็ลงมานี่เลยค่ะ เดี๋ยวรอผู้คนไม่มีใครเล่นเลยอ่ะ ตอนนี้ก็เข้าใจว่าเราเนี่ยมาถึง ส่วนของ อันที่สูงที่สุดของที่นี่แล้วนะคะ ก็คือ อันนี้ห่วงยางก็ ดีมากเลยนะคะ อันนี้ห่วงยางเขามี สายพานลำเลียงขึ้นไปให้เลยเนาะ บางที่ก็มีลิฟต์แต่บางที่ถ้าอันมันไม่ได้ใหญ่มากอ่ะเพราะเราต้องแบกขึ้นไปเองแต่วันนี้นั่งได้ถึง4คนเลยนะคะ นี่ตรงนี้ที่บอกเป็นคลื่น คลื่นแบบทะเลเลยอะมีชายหาดด้วยอะ เออเลิศนะทุกคนเลิศเลิศเลิศเขาก็มีจุดให้เราเล่นเซิร์ฟอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีคลื่นทะเลตรงนี้ เกิดใครมาแล้วอยากเล่นน้ำนะคะ ก็มาได้ที่นี่ มีให้เล่นเยอะเลย เรากลับมากันที่ station แล้วนะคะ ฝั่งอีกหนึ่งฝั่ง เพราะว่า โชคดีมากที่กลับมาเร็วนิดนึงเพราะว่าฝนตกนะคะ เมื่อกี้แล้วก็พอฝนตกแล้วเคเบิลก็กลายเป็นน่ากลัวขึ้นมาเลย คือมันสูงมากแล้วมันก็เลยความโยกโยกลมตีนิดนึงล่ะคะเราก็เริ่มจินตนาการไม่อยากจะกลายเป็นอะไรนะ ผู้ประสบภัย แต่ว่าตอนนี้ฝนตกนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับโรงแรมกันพักผ่อนนิดนึง แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเราดูกันอีกทีว่ายังไงตอนแรกเนี่ยเรามีแผนที่จะไป Kiss Bridge นะคะ อยากไปเดินที่สะพานไม่ยังไม่ได้เดินเลยเนาะแต่เดี๋ยวดูก่อนว่าถ้าฝนมันยังไม่หยุดเราอาจจะเปลี่ยนแผนกันอีกทีค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ Kiss Bridge แล้วค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นตั๋ว ticket นะคะสำหรับใครที่เกิดว่าถ้ามาก่อน4โมงเย็นเนาะซึ่งอากาศร้อนก็จะอยู่ราคาแค่ 50,000 ดองนะคะ แต่ถ้าเกิดมาหลัง4โมงนะคะ ก็อยู่ที่แสนดองค่ะ เดี๋ยวเราซื้อตั๋วเสร็จแล้วเราก็จะเข้าไปข้างในกัน วันนี้ฝนปรอยๆเล็กน้อยนะคะ ตั้งแต่เมื่อกี้ยังไม่หยุดเลยก็จะปรอยๆหน่อย แต่พระอาทิตย์ออกแล้วป่ะเดี๋ยวเราซื้อตั๋วกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้คือเราจะอยู่ด้าน South Wing มันจะมีสองฝั่งนะคะ South Wing คือสะพานมันจะเป็นแบบมาบรรจบกันแบบนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดความยาวอะ800 เมตรโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินกัน โอเค ค่ะ เราเข้ามาข้างในแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือฝนตกแล้วก็แดดออกเนาะบรรยากาศทะเลดีมากสวย เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงบอกว่ามันเป็น Kiss Bridge คือมาแล้วมันโรแมนติก อยากจะต้องหาใครมาแบบมาจุ๊บเหรอ <laughs> เดี๋ยวดูตรงนี้คือ cabin ที่เราข้ามกันไปมาเมื่อกลางวันนะคะบรรยากาศโดยรวมมันดีมากเลยนะ อยากจะบอก ปกติไม่ค่อยชอบเมืองที่มันดูแบบสร้างใหม่อะแต่จะบอกว่าที่นี่มันสร้างถึงทำถึงทำเกิน เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆประมาณ400 เมตร เกือบครึ่งกิโลอยู่นะคะ เพื่อไปถึงจุดตรงนั้น มันเหมือนใกล้นะทุกคนแต่ว่ามันเดินเนี่ยไม่ถึงสักทีเหมือนกันนะคะแต่ให้ทุกคนดูวิวฝั่งนี้ด้วยว่าวิวมันแบบ โอ้ วิวเมือง Sunset Town นะคะ นี่ที่เขาบอกว่าข้างๆมันจะมี เหมือนเป็นกลอน แบบกับเกี่ยวกับความรักต่างๆมันเขาบอกมันจะมีหลายชาติเลยค่ะ It is the heart always that sees before the head can see เหมือนกับเราจะเห็นด้วยหัวใจก่อนมากกว่าที่จะใช้สมองนะคะ The madness of love is the greatest of heaven's blessing อ่ะของ เพลโต บอกว่าแบบความบ้าระห่ำของความรักคือสิ่งที่แบบ blessing ที่ดีที่สุดของสวรรค์ที่สวรรค์สร้างมาให้เออ อุ้ยอยู่ๆมีคนมาขอถ่ายรูปเฉยเลยอุ้ย นี่เนื้อคู่หรือเปล่า
One, two, three. You smile.
อ้อย <laughs> อ่า
Thank you.
เจีย thank you thank you ขอบคุณค่ะ อุ้ยพูดถึงเนื้อคู่ เนื้อคู่ <laughs> เอามากับลูกกับเมีย โอเคตอนนี้เราถึงกำลังถึงจุดตรงนี้แล้วนะคะทุกคน ก็คืออย่างที่บอกนะถ้าเกิดใครอยากจะจุ๊บกับแฟนอ่ะ ต้องไปเดินขึ้นมาอีกข้างหนึ่งวีทุกคนคะเขามีคนมาขอแต่งงานกันตรงนี้ด้วยค่ะ วู้ เขาถึงขั้นเขามีโดรนบินนะคะ คิดว่าเหมือนตรงเนี้ยทำมีชาวเวียดนามที่เขาทำเป็นอาชีพนะคะ แบบว่ารับจ้างบินโดรนขึ้นมาถ่ายรูป ไกด์ของเราก็ยังบอกเลยนะคะ ว่าถ้าเขาจะแต่งงานเขาก็จะมาแต่งตรงนี้พอเอาจริงๆมันก็โรแมนติกอะ นี่นะคะเป็น clubhouse restaurant ของเขาเสียดายว่าเรามาแบบ มืดนะคะ ไม่งั้นเราจะได้เห็นวิวทะเลด้านนอก นี่นะคะ เมนูอาหารห้องอาหารของเขาที่นี่วันนี้เราจะเป็นอกเป็ดกับริคอตต้าชีสสลัดนะคะ ดูดีมาก นี่นะคะเป็นเมนู lobster กับไข่ปลาคาเวียร์นะคะ แล้วก็เป็นซอส hollandaise ดูดีมาก อันนี้เป็นแซลมอน อันนี้นะคะเป็นสเต็กเนื้อ ribeye marble score 3นะคะ กับเทริยากิซอส ดูดีมาก อืม ดีมาก อาหารที่นี่จะบอกว่าอร่อยมากเลยนะคะ คุณภาพดี แล้วก็มาเป็นแบบ fine dining มากอ่ะ อร่อยทุกอย่าง โอ้ยของหวานมากแล้วค่ะ ดูดีหน้าตาน่ารักน่ากินมาก ว้าว มันคือเมนู chocolate delight นะคะอันนี้ตาดามเป็นช็อกโกแลตข้างในแบบนี้ อร่อย เป็นช็อกโกแลตมูสที่เข้มข้น แล้วก็พอกินกับผลไม้แบบสตรอเบอรี่มะม่วงอะไรแล้วมันสดชื่นเลยค่ะ เข้ากันได้ดี อร่อยอ่ะ ที่นี่อาหารอร่อยทุกอย่างเลยนะคะ ใครที่ไม่ได้พักที่นี่ก็สามารถมาทานอาหารได้นะคะ ถ้ามากลางวันเราจะเห็นวิวทะเลเลยด้วย นี่คือ local market ของเขานะคะ บาซาร์ค่ะกินข้าวเสร็จแล้วตอนนี้เราจะมาเดินกันที่ตลาด night market ของเขานะคะ เราความคิดในหัวเราแบบ night market ก็จะแบบตลาดบ้านเราอะแต่นี่ทางเข้านึกว่า festival ตลาดเขาไฮโซดูสะอาดสะอ้านฝั่งขวามือนี่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ตอนนี้ก็คือร้านอาหารหลากหลายมากนะคะ มีทั้งเคอบับ มีทั้งอาหารจีน มีอิตาเลียนอะไรอย่างนี้เลย นี่ร้านไอติมเหรออิตาเลียว จะว่าไปอะของก็ไม่ได้ต่างอะไรจากบ้านเราเท่าไหร่นะคะหมายถึงว่าของกระจุกกระจิกอะแต่ถ้าเป็นอาหารก็ดูแบบดูมีอะไรโหแต่เสียดายเมื่อกี้กินมาเยอะมากเลยนะคะ ไม่งั้นเราจะได้มาทัวร์กินที่นี่น่าจะมีอะไรให้กินเยอะเลยอะคืออย่างตรงเนี้ยค่ะมันก็จะมีร้านที่เหมือนแบบให้มานั่งชิลแบบเก๋ๆได้มีเพลงดีๆเราก็สามารถดูพลุไปได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดเรามาแบบทันเวลากว่านี้มันมีทั้ง local ทั้งร้านดีๆ รวมกันอยู่ที่นี่มา hang out ตอนกลางคืนได้ดีเลยแล้วสะอาดมากนะคะสะอาดสะอ้านร้านค้าทุกอย่าง ไม่ต้องกังวลเลย แล้วของกินเยอะมากราคาดี แต่ของกินก็มีแบบจีน เกาหลีอะไรอย่างนี้นะคะ มีไอติมนะไอติมเยอะมากนะอิตาเลียน แล้วก็มีพวกของ handmade เยอะเลย แล้วที่นี่เขาก็จะขึ้นชื่อเรื่องไข่มุกด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากซื้อไปคอเป็นของฝาก เพราะว่าเขามีฟาร์ม pearl แม่ฟาร์มไข่มุกเลี้ยงที่นี่ด้วย โอ้ยตรงนี้น่ารักกันเนี่ยหนูถ่ายว่าถ่ายคลิปอ่ะร้านน่ารักเนาะมุมสวยจริง เย้ thank you ได้มาแล้วนะคะ mango tea มะม่วงสดๆเมื่อกี้เขาตำสดๆเลยจึ๊ หลังจากเราถ่ายรูปร้านเขาเยอะแล้วก็ซื้อสักหน่อยเพราะเรารู้สึกผิด เมื่อกี้เจ้าของร้านมายืนอยู่ข้างหน้านะคะ กลิ่นมะม่วงชัดแล้วก็กลิ่นชาก็แรงค่ะ ก็คือพลุที่โชว์ที่เดิมนะคะ วันนี้ เขาจุดพลุนานมากเลยค่ะนี่ประมาณเกือบ5 นาทีได้อะจุดไม่หยุดไม่แบบต่อเนื่องมากมาที่นี่คือฟินอะเป็นคนชอบดูพลุ แล้วมาที่นี่ก็คือดูฉ่ำ ดูได้ฉ่ำๆไปเลยค่ะ สวยเวอร์ นี่น่าจะ finale ละเราก็เดินกันมาต่อที่ร้านถักนี่คือโครเชต์ไหมคะเรียกว่า
ถักโครเชต์
แล้วเราก็กระจุงกระจิงอะไรกันอีกแล้ว ตอนนี้ถูกใจ ต้นไม้ต้นคริสต์มาสต้นละแสนของน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็มีน้องแกะก็น่ารักดูจีก็เดี๋ยวว่าจะจบที่ตรงนี้นะคะ ต้นคริสต์มาสน่ารักไหมทุกคน มันใกล้จะคริสต์มาสแล้วพอดีเลยอะนี่ก็น่ารักเนาะซื้อฝากลูกฝากหลาน ตัวสีเหลืองๆที่มันเป็นไอ้นี่อะ
การ์ตูนใช่ไหม
ที่มันเป็นซาริโออะนี่คือแก๊งหมีพูห์อะ ทิกเกอร์
เออเออจริงจริงจริง
<laughs> ไอ้นี่อียอ
เออน่ารัก
นี่แก๊งหมีพูเฮ้ยนี่หมีพูนี่ไง มาเป็นแก๊งมาเป็นแก๊งที่เรามาเดินเล่นนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงลูกเดี๋ยวเราขอไปเดินดูของนู่นนี่นั่นหน่อยเพราะว่าอยากย่อยมากๆเลย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยว่ากันอีกทีนึงค่ะ ค่ะทุกคนคะวันนี้วันสุดท้ายของทริปแล้ววันนี้ลูกเกดก็แอบเอาหมวกเขามาใช้จะได้ใช้ซะหน่อย วันนี้ก็คือสรุปไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ โปรแกรมก็คือตื่นเช้ามาแล้วก็มาแบบว่าทานอาหาร breakfast enjoy กับเวลาที่นี่ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องกลับแล้ว Phu Quoc ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับลูกเกดใน BeforeOld รีบเที่ยวก่อนจะแก่ด้วยนะคะ แล้วทริปหน้าจะพาไปไหน ยังไงฝากติดตามกันด้วยค่ะ นี่จะเป็นวิวจากโรงแรมลาเฟสตาที่เราพักนะคะ ตอนกลางคืนเนี่ยเราสามารถดูพลุที่เขาจุดตรงนี้ได้เลยนะคะ จากห้องนอน ที่เนี่ยค่ะเขาก็จะใช้รถอันเนี้ยเหมือนเป็นตุกๆเนาะสามารถเรียกได้เลยโบกได้เลยนะคะ ราคาไม่แพง อันนี้ก็ลูกเกดเข้ามาที่ airport แล้วนะคะ มีเรื่องอยากจะแชร์ก่อนก็คือตม.ที่เนี่ยเขามีปิดแบ่งพักเป็นเวลานะคะ คือเมื่อกี้พอเราเดินเราก็มัวแต่ช้อปปิ้งกันอยู่ข้างนอกใช่ไหม แล้วพอเราจะเดินเข้ามาอ้าวมันแบบเขาตม.ปิดกั้นหมดเลย ไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่สักคนเราก็งงว่าอ้าวแล้วเราจะเข้ายังไง เราก็งงเราก็แบบบอกเขาว่าเราจะเข้าไป เขาก็บอกว่าอ้าวแล้วฉันเห็นเธอยืนอยู่แถวนี้ตั้งนานแล้วทำไมไม่เข้าไปตั้งนานแล้วก็บอกเอาก็ดูของนางก็บอกว่าปิด 10 นาทีเคาน์เตอร์ตม.ปิด 10 นาที มีปิดเป็นช่วงๆนะคะ ทุกคนให้ดูเวลาให้ดีๆนะ ที่นี่อีกหนึ่งอย่างนะคะ น้ำปลาเนี่ยเหมือนเป็นที่ขึ้นชื่อของเขาเหมือนกัน แต่ที่เกาะฟูก๊วกเนี่ยเขาไม่ให้นำออกนอกประเทศนะคะ น้ำปลาไม่ว่าจะเป็นขวดเล็กขวดใหญ่ไม่ว่าเราจะถือขึ้นเครื่องหรือจะโหลดก็ตาม ถ้าใครอยากจะซื้อกลับคงไม่ได้เพื่อนร่วมทริปก็เลยต้องทิ้งกันไว้ที่นี่นะคะ โอเคค่ะเกร็ดเล็กๆน้อยๆสำหรับการเดินทางในฟูก๊วกค่ะ